ฟิง ฟิงฟิง
กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะกินข้าวกินมาม่าหรือว่าคุณจะกินสเต็กอะไรก็แล้วแต่นะครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง super jedi อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะดูแปลกๆหน่อยวันนี้ใช้กล้อง GoPro ถ่ายก็ภาพมันก็จะ 4K นิดนึง วันนี้ผมจะมาเล่นเกม FREEFIRE ให้ทุกคนดูนะครับ ซึ่งมันมีเด็กคนหนึ่งมันมาท้าผมเว้ยมันบอกว่า พี่เจผม อยาก1-1กับพี่ แล้วผมไม่ตอบรับการ1-1กับน้องเขาเพราะว่าฝีมือเขาไม่ถึงผมอะทุกคนคิดดูถ้าเกิดฝีมือไม่ถึงเราอยากจะ1-1ไหมไม่หรอกมันไม่มีใครอยากจะ1-1กับเด็กที่ฝีมือไม่ถึง แต่มันส่งคลิปนี้มาท้าทายผม ทุกคนไปดู
ครูเจอะทำโก้ ระวังโดนหมัดผมหลับละกัน
ก็ตามนั้นแหละ คลิปมัน ที่จริงมันมีอีกนะ มันมีคลิปหนึ่งมันเป็นคลิป เด็กน้อย มันเล่นมีดอะซึ่งเอาลงไม่ได้ ถ้าเอาลงแล้ว ช่องเราจะโดน มันเป็นอาวุธเนาะมีดอะ เดี๋ยววันนี้ผมจะจัด ผมจะเกรียนนะ ผมจะไม่ยิงหัวมันนะ ผมจะเกรียนยิงตัวมันคอยดูไอเด็กเนี่ย นะเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่า ว่าผมอะจะแพ้หรือว่าจะชนะมันคอยดูไอ้นี่โดนแน่ ไอเด็กคนนี้นี่มันไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาคอยดู แต่หัวทำไมใส่จังวะ <laughs> อ่ะโอเคอย่าลืมนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมไปติดตาม Facebook ผมด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตาม Facebook ผมนะครับ ผมจะ live stream ทุกๆ2 ทุ่มนะครับอ่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าปะ วันนี้ผมจะมาตบเด็กครับ วันนี้ผมมาตบเด็กครับไอ้บอสทักทายคนดูหน่อยดิ
สวัสดีครับ อย่าลืมติดตาม super jedi นะครับ เป็นช่องที่ดีที่สุดในการวงการ cast เกม เป็นช่องที่มีสีสันที่สุดในวงการมาติดตามกันเยอะนะครับ
เป็น มาหมดเวลาพูดแล้วเองจะได้หัวแตกเจ้าหัวหรือเจ้าปาก
เอาปลั๊กแตกอะครับจากโดนปลั๊กแตกอะ
มาได้ เฮ้ยรอก่อนดิให้พี่ไปตรงกลางกันก่อนดิสู้ตรงกลางดิ
ผมไม่ยิงนะ
นี่รอก่อนเดี๋ยวพึ่ง
ห้ามเหลี่ยมห้ามเหลี่ยมมา
เริ่มได้อะ
แป๊บ ขอตั้งสมาธิเป็นหนึ่งขอ10 วิ พอแล้ว
มาดิโผล่มาหัวแตกอ่ะ ทำได้แค่นี้เหรอ
ได้แค่นี้แหละไม่ค่อยยาก
ทำได้แค่นี้เหรอ ทำได้แค่นี้เหรอทำได้แค่นี้เหรอ
ตัวจัด
เอามาดิก็โผล่มาดิโผล่มาดิโผล่มาดิ
อัปเดตคะแนนหัวนะ ไม่โดนด้วย ปัง
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยไอเด็กนี่
คุยอยู่ไหนเนี่ยหรอ
นี่กำลังไปเนี่ยไปตรงลานกว้างเลย
ตรงกลางเลยวะเหรอ
เห็นไอ้บอลเนี่ยเห็นไอ้บอลเนี่ย
ไม่เห็น เอ้า ครูตุ๋ยอะไม่เห็นฮะ อุ้ยโทษ
เฮ้ยอัดตัวนะเฮ้ยอัดตัวนะเฮ้ยอัดตัวนะเฮ้ย เฮ้ยอัดตัวนะเฮ้ย
มาเองเถอะ มาดิครับ
มาดิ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 
มาดิครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเฮ้ยครูผมบักกันเนี่ย ครูผมบัก
ฟังไหนฮะ นี่
นี่อ่อนออกไม่ได้ ไอ้ครูฮะ
นี่ นี่มาดิ
แตกแล้วเฮ้ยตัวแตกแล้วครู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรแค่นี้หรอ
ตัวแตก
แค่นี้หรอตัวบ้านดิเข้าหัว
ตัวผม ตัว
โอ้
เน้น
ร้องตัวทำได้แค่นี้หรอได้แค่ อะไรอะไรเล่นไม่ได้หรอเล่นไม่ได้หรอเจอเอาจริงเข้าไปหน่อยเล่นไม่ได้หรอ
ผมก็เล่นไม่ได้เหมือนกันนะครูอะไรชอบตั้งไอ้บอลเดินตรงกลมอะ
เฮ้ย <laughs> ไอตอนซ้อมอ่อนให้เฉยเว้ย
สามารถเซนซิโยเมสเวสตาเวเซฟูซิเมลเมสโยนะ
เฮ้ยมึงสวดมนต์เลย
อาวานทาเวนเซมิโยนะ
ถามจริง
โอ้ยก่อนอย่าไปเลยเฮ้ย
เอ้ยมึงสวดมนต์เลย เฮ้ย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 ปักเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิมึงก็ตั้งตัวก่อนดิมึงจะยิงมั่วดิ
ครูไอ้วอเฮ้ยไม่ใช่เกาะจะแตกกันเนี่ย
ให้พันก่อนให้พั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 น
คนกดไลค์น่ารักจังเลย
อุ้ยโทษโทษ
เฮ้ยอัดตัวนะอัดตัวนะอัดตัวนะ เฮ้ยอัดตัวนะเฮ้ยอัดตัวนะไอเด็กนี่อัดตัวเก่งยังวะ
เป็นที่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 ไปตรงกลางไปตรงกลางเป็นที่เป็นที่วงมาแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ครูหลังผมครูหลังครูหลังอะ
ไหนวะ มาดิเฮ้ยมาดิเฮ้ย
เดี๋ยวรู้จัก
เฮ้ยมาดิเฮ้ย
มาดิครับ
เฮ้ยห้ามตั้งไอ้วอลเว้ยเวลาเนี้ยห้ามตั้งไอ้วอลเว้ยมันขวางหูขวางตาไม่เห็นเหรอว่ามันขวางหูขวางตาเออไม่เห็น
มาดิครับ อุ้ยครูแรกแรก
คนกดไลค์น่ารักจังเลย
คนแรก เฮ้ยอัดตัว
เฮ้ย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 ตายเฮ้ยอย่าอัดตัวดิเฮ้ยอย่าอัดตัวดิ
ไม่นับไม่นับหนึ่งเท่ากันอยู่ หนึ่งเท่ากันหนึ่งเท่ากัน ครูปลาอะไรอะคอยมังดิครูปลาอะไรอะปลาสวายหรือว่าปลานิลหรือปลาช่อน
ประยุทธ์
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
เฮ้ยครูผมออกเกมทันเหรอวะ
มาดิเฮ้ยมาดิเฮ้ยทำได้แค่นี้หรอทำได้แค่นี้หรอ
ครู
นี่มันเด็กเมื่อวันซืนที่ ท้าสตรีมเมอร์เล่นนี่หว่า
ครัวแม่งเป็นคนเมื่อวานซืนที่ขังเด็กอยู่ไหนไอวอ
<laughs> นี่แน่
อัดตัว
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
นี่แน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ารัวดิทีละนัดดิเฮ้ยี่
น แน่
เขาอัดหัวเขาทีละนัดแล้วตั้งให้วอเว้ย
นี่แน่
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะออกมาดิ ออกมาดิออกมาดิเออแล้วนี่เนี่ยทำได้แค่นี้เหรอนึกว่าจะเก่ง
อย่าอัดตัวดิทำไมอ่ะ
นี่แน่เฮ้ยเฮ้ยอัดเดี๋ยวขอเวลาก่อนแตกก่อนแตก
ขอบคุณแล้วเนี่ย อาจารย์ทั้งคู่อาจารย์ทั้งคู่
เดี๋ยวพันยาก่อนพันยา
อาจารย์คู่แล้วอาจารย์คู่
เฮ้ยอย่าเหลี่ยมนะอย่าเหลี่ยมนะอย่าเหลี่ยมนะ
อย่าไล่ผมมาตั้งไอ้โว้
อย่าเหลี่ยมนะ <laughs> อย่าเหลี่ยมนะ
ก็มีเป็นลูกผู้ชายพอครับ
ไอ้วัดเหลี่ยมไอ้วัดเหลี่ยม
เอออย่าเหลี่ยมนะอย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยมจะมาพันยาเฮ้ยจะมาพันยาอย่าเหลี่ยม
เอ้า
อย่าเหลี่ยม
ไม่บอก
เจพี่เจ
อันนี้ดูถึงหรือเปล่าอ่ะ
ไม่เห็นเลยว่าพันยาอยู่เฮ้ยพันยาอยู่ดูดิ พันยาเนี่ยพันยาอ้าวแล้วไม่พันยาก็ให้พันยาเนี่ยก็พันยาดิ
เออไอ้บอสเหลี่ยมว่ะ เออไอ้บอสเหลี่ยมไอ้บอสเหลี่ยม
อาจารย์เสร็จแล้ว คุณเจแม่งว่าเด็กไม่บอกตัวเองเลยแม่ง
ผมเจอผมบอกผมส่งไอ้นี่มาดูรอบแล้วแต่กูไม่ยอม
เออไอวอลเมื่อกี้หัวหลุดนะ
นี่มาดิมาดิอย่าร้องอย่าร้องมาดิ นี่มาดิเออมาดิ
มาดิครับ อุ้ยกอพังชอบกอแบบ
เจ็ดสูนะไอ้บอสต้องเจ็ดสูนะต้องยิงให้ครบเจ็ด
เฮ้ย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 นี่มันอัดตัวแล้วเนี่ยเฮ้ยห้ามรัวดิห้ามรัวดิ โอ้ทำได้แค่รัว
โอ้
Desert อะทำได้แค่รัว Desert เหรอ
ไอ้บอสไอ้ตัวคนหนึ่ง
อ้าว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 ใช้หมัดต่อยได้ไงเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยกดผิดกดผิด
เกรียนเกรียน เฮ้ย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  เฮ้ยปรับแพ้เลยเนี่ยปรับแพ้เลยเนี่ย
ฟังเสียงต้มเกาะด้วย
เฮ้ยเฮ้ยตายตายตาย
น้องไอ้วงอีกเยอะวง อันนี้
<laughs> นี่เนี่ย <laughs>
อัดตัว
อัดตัวอะไรเข้าหัว
โอ้โหทำอ่านเมื่อกี้น้อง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 ดูนะ
ร้องร้องเข้าหัว ร้อง
โอ้โหกูอยากอัดคลิปให้ไปดูมากเลยตอนนี้ไอ้เหี้ย
อาเล่นซองอาเล่นซองมาซองมา
อุ้ยส่งซื้อไม่ได้เลยตังค์
ไม่มีซองอาซื้อให้อาซื้อให้อาซื้อให้
โห1-1มันแค่มันคืออะไรสั่งหาร
ก็ขึ้นหัวคิ้วหัวเนี่ยคนเห็นเนี่ย
ตะเลยตะเลย อยู่ไหนเทาเทาไปไหนเทา
เอานี่อยู่นี่เอาอยู่นี่เอาไป
แต่ไม่สกินนะ
ห้ามเหลี่ยม ห้ามเหลี่ยมห้ามเหลี่ยม
อย่าได้สกินนะ
เอาไป
อย่าได้สกิน
พอเปล่าพอเปล่า
เอาครูถอยไปนู่นนี่ถอยไปลักกิโลนู่นนี่
เอาใหม่อ่ะ เอาใหม่เริ่ม
ผมรอครู1-1กับไอ้บอสเสร็จอยู่นะ ไป
เอาแล้ว
หัวนะทีละนัดนะ
โอ้โหอัดตัว
ห้ามรัวนะห้ามรัวนะทีละนัดนะ ทีละนัดนะ
ครับ
เออทีละนัดนะ
ไอ้บอสต้องยิงหัวกูให้ครบ
กูแพ้แน่เลยซอง
ครั้งนะ
ห้ามรัวห้ามรัวทีละนัดทีละนัด
คุณยิงหัวผมไปสองครั้งเองมั้งครั้งเดียวได้มั้ง
อ่ะก็ยิงหัวให้โดนดิ
เออเออ
เออทีละนัดนะทีละนัดนะ ทีละนัดนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีละนัดดิเฮ้ย
สังหาร
หัว
คนเป๊ะสังหาร
หัวหัว
เฮ้ยเขาโด
หัว
มึงช่วยกูหน่อยแล้ว
หัว
มึงดูอาการมึงดิ
หัว ทุกคนเห็น
หัวเข้าไหมว่า
ทุกคนเห็นหัว
หัวเต็มเต็ม
เออทุกคนเห็นหัวก๊อตนะครับก็ก๊อตซองอาดีเซิร์ต
แล้วเม็ดแดงด้วย
กูไม่มีความยุติธรรมกับเกมนี้กู
อา ดีเซิร์ต
จะลบทิ้งละ จะลบเกมทิ้ง
ดีเซิร์ตอาดีเซิร์ต
ไม่เกี่ยวครับต้องยิงหัวกูให้ได้เจ็ดก็พอ
ครูยิงหัวผมได้แค่2 รอบเองนะ
เฮ้ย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 เขาเห็นกันทั่วบ้านทั่วเมืองเมื่อกี้หัวแตกหงายท้องอยู่
สาธุเถอะอ่ะผมสาบานเลยครูเจอัดตัวผมเน้นๆเลย
โอ้ยพี่เจผมคิวที่เท่าไหร่เนี่ย
ลองยาวอ่ะ หัวนะหัวนะ
โอ้ย
เองเถอะ
เดี๋ยวผมก่อนได้ครูถ้าเกิดผมชนะครูกูต้องเจอได้ครู
หัวนะหัวนะหัวนะ
หัวเข่าได้ปะล่ะ
นะหัวนะ
เจ็ดผมคิวชนะ
หัวนะหัวนะ
หัวเข่าได้ไหมถามอยู่เนี่ย
บอสหัวแตก
เอ็มซีสติโมไอสเตอร์โมเดนนมโนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนวะไปไหนวะ
เพลง
ไม่รู้จะหาอะไรมา บอสมึงกินยาขยำขวด
เอ็มซีไอสโมไอสเมโตวัด
หัวนะหัวนะ หมดแล้วเดี๋ยว
เอ็มซีไอสโมไอสโยเว
มึงเป็นไรฮะไอ้บอส
อยากส่งรูปไปให้ ผมอยากส่งรูปไปให้คนในแคนดูมากเลยว่ากอผมเหลือแค่ไหน
ไอ้บอสอัดตัวไอ้บอสอัดตัว
เอายังเอายัง เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิโอ้โหได้น้อง
เริ่ม
เองอะ
ๆไม่มีเหลี่ยมเว้ยไม่มีเหลี่ยมเว้ย
เองอะเรียมไอ้บอส
โอ้โหเขาบอกผมเหลี่ยมเขาเล่นลูกซองอะ หลอมเด็กเหลี่ยม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้วอลขังวงตายไอ้เด็กนี่นี่ โอ้ยยังเหลี่ยม
โอ้ยเอ็มหัวเอ็มหัว
โอ้ ไอเด็กนี่มันเหลี่ยมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ
ไม่ได้เหลี่ยมพี่คุณเหลี่ยม
้
เอ้ยบอสเหลี่ยมว่ะไอ้บอส
เล่นลูกซองมาปะโถ เท้าเหลี่ยมเลยเท้าพูดไม่ดูพูดไม่ดูตัวเองอะบอกอย่าเหลี่ยมนะอย่าเหลี่ยมนะไอ้เหี้ยควักลูกซองมางัดผมเฉยเลย
โอ้ มาดิ
ดู
แม่ด่า
ไม่ได้ด่า
แม่ด่า
ปังปังเอาเฮ้ยเหลี่ยม ต่อ
สวยแล้วเขาเรียกเหลี่ยมก่อนบอส
ได้ ระวังนะจะระวังนะตุ้มนะ
เอ็งเหลี่ยมก่อนไม่ใช่เหรอไอ้บอส
อุ้ยตัว จะแตกเลยละฮะ
ดี
นี่แน่เอาหัวแตกไปดิ
สังหารแม่ของได้เห็นแสง
หัวแตก
กดแตกอะไรขึ้นจะซับสังหาร
มีใครเข้าเอ๊
ทุกคนเนี่ยคนดูบอกหัวแตกดูดิคนดูบอกหัวแตกอ่ะ
เยอไปแล้ว หัวแตกหัวแตกหัว
ไม่เชื่อถามคนดูดิ
เดี๋ยว
แตก
จะแคปรูปคำว่าสังหารไปให้ดู
ดูมาแล้วหัวแตก
เกมไม่มีความยุติธรรมเลย เอเซไมซีโมไมซีเยเฮ โอ้ no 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 no
เพลงหายนะเหรอบอสเพลงหายนะเลย เออร้องเพลงหายนะเหรอร้องเพลงหายนะเหรอ ร้องเพลงหายนะเหรอ หัวแตก
เนี่ยแคปรูปคำว่าสังหารให้ดู
หัวแตก หัวนะหัว หัวนะ หัวนะหัวนะ
คนกดไลค์น่ารักจังเลย
หัวนะเฮ้ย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 ออกไอ้วอลก่อนเฮ้ย เฮ้ยอ้าวได้แค่นี้เหรอ
สังหารโอ้โห
โอ้ โหได้แค่นี้เหรอ โอ้ได้แค่นี้เหรอ
โอ้
โอ้โหอย่าร้องดิอย่าร้องดิโอ้มัน
ยอด
คนกดไลค์น่ารักจังเลย
ร้องไห้
อัดตัว
ไอเด็กนี่ร้องไห้
อัดตัว โอ้
หัวแตกครับทุกคนดูหัวแตกครับ ไอเด็กนี่ร้องไห้
อัดตัวร้องหัวแตกโอ้
ไอ้มันร้องไห้
อัดตัวร้องหัว
โอ้
ผมเพศเลย
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ เด็กๆสนุกกันไหมฮะไอเด็กคนนี้มันแพ้ผมไปเต็มๆครับ หลังจากที่ได้1-1กันไปแล้วนะผมไม่อยากจะทำร้ายมันจริงๆนะครับโอ้โหเดี๋ยวมันต้องมีแมตช์ล้างตาเดี๋ยวมันต้องส่งคลิปมาท้าทายผมอีกผมเชื่อว่าแค่นี้มันคงจะไม่จบกับผมแน่นอนนะครับแล้ววันนี้ก็พอหอมปากหอมคออันไหนที่มีคำหยาบก็อย่าไปลอกเลียนแบบอันไหนที่ ไม่ดีอย่าทำตามดูให้เป็นความสนุกสนานแค่เห็นทุกคนยิ้มผมก็มีความสุขแล้วสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับแล้วที่สำคัญ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับช่องผมไม่ได้เวอร์วังอลังการเลยว่าขอให้ทุกคนได้ดูผมอย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยล่ะที่สำคัญแชร์แชร์แชร์ นะอ่ะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะแพ้ไม่อยู่สวัสดีครับไปละ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงาม จะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา